โอเคครับ สวัสดีชาวโลกที่น่ารักทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YuttJung นะครับ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ผมอัดคลิปนะครับเขาเรียกอะไรอัดคลิปหมัดสายฟ้านะครับที่ไปซื้อมาเนี่ยตัวนี้นะครับ ที่ไปซื้อมาที่ไปเล่นมานะครับ เดี๋ยวอ่ะก่อนจะเขาเรียกอะไรอ่ะ ก่อนจะ ไปเฮ้ยผลเกิด ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยเอา ลืมเปลี่ยนภาษาเอา ผลอะไรอ่ะ ผลน้ำแข็ง Holy shit นี่ตรงนี้นะครับผลดีตอนนั้นได้ผลแมกมานะครับนี่ผลแมกมา รอบนี้มาเป็นผลน้ำแข็งนะครับโอ้โห แต่ผมลองเล่นมาแล้วนะครับผลน้ำแข็งก็ดีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราทำเผ่ามนุษย์เงือกมันจะเขาเรียกอะไรมันจะวิ่งเร็ววิ่งในน้ำเร็วนะครับ นั่นแหละมา นี่นะครับอัดสายฟ้านะเดี๋ยวรีวิว skill ตัว C ให้ดูนะครับเพราะว่าที่อัดไปยังไม่ได้รีวิว skill ตัว C นะเวลาหมดก่อนนะครับ นี่มาดู ปึ้ม เป็นไง โคตรเฟี้ยวนะครับอันนี้ skill 1โดดโชกนะครับ skill ที่2ก็พุ่งนะครับ ประมาณนี้ นะก็ตอนนี้ผมเวล700แล้วนะครับสามารถไปที่โลก2ได้แล้วนะ700เป๊ะๆเลยนะครับมา เดี๋ยวเราไปโลก2นะครับอันดับแรกเรามาที่สำหรับใครที่ไม่รู้นะอันนี้ผมก็ไปศึกษามาอีกทีเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเราต้องมาที่ เกาะไอ้นี่อ่ะเกาะคุกนรกอิมเพลดาวหรือเปล่านะครับที่ว่ามีโดฟาอยู่นะแล้วเราก็มาหาไอ้ เขาเรียกอะไรไอ้ทหารตรงนี้นะครับนี่เราก็กดพูดคุยเลยนี่เราก็จะได้กุญแจมานะครับนี่เห็นป่ะ จากนั้นที่เราได้กุญแจมานะครับเราก็ต้องไปที่ เขาเรียกอะไรวะ ไปหาลุงเลลี่อ่ะ น้ำแข็งอ่ะเกาะหิมะนะครับเดี๋ยวนะผมขอเอาของก่อน เก็บตังค์ก่อนนะครับ โหตอนนี้ตังค์ผมมี 1.6 ล้านแล้วนะครับเงินผมมีตอนนี้มีผล love นะครับผลรักผล love นั่นแหละของโบน่าจะของโบอาแฮนค็อกนะครับ นั่นแหละวางขายอยู่นะ1 ล้าน ล้าน 6นี่แหละ เฮ้ยไม่ใช่ 1.6 ล้าน 1.3 ล้านป่ะ แล้วผมซื้อได้นะครับแต่ว่า เหมือน skill การเดินทางมันจะ มันเดินทางด้วยนกอ่ะมันบินได้นะเว้ยมันบินด้วยนกนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะช้านะแต่ผมกลัวผลมันไม่ค่อยดีว่ะไม่แน่ใจว่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนอ่ะเข้าใจป่ะนี่ตรงนี้นะครับ ล้านกว่าบาทนะผมซื้อได้ 1.3 ล้านหรือล้านเท่าไหร่วะ นี่ 1.3 ล้านเนี่ย ผล love เนี่ย เห็นว่า น่าสนนะครับ น่าสน แต่ว่าไม่รู้จะเอายังไงครับผลแสงตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ถ้าเราซื้อผลลักมาก็ เราก็ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม เริ่มเก็บ mastery ของผลลักใหม่นะครับ แต่ถ้า เราเขาเรียกอะไรวะ ถ้าเราซื้อไปใช่ไหม เราซื้อปุ๊บ ก็คือตอนนี้ผลแสงเราหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมสุ่มได้ผลแมกมา ผมก็เลยลองใช้แมกมา แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ skill ผลมันยังไม่ตื่นอ่ะ มันยังใช้เคลื่อนที่ไปไม่ได้นะครับ มันก็แค่แบบมุดลงดินอ่ะ แล้วก็ไปอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม มันข้ามทะเลไม่ได้ นะครับ ผมก็เลย เลือกที่จะ เปลี่ยน ผมก็เลยกลับมากินผลแสงต่อนะครับ ผลแสงผมก็เลยไม่มีนะครับ ในคลังนะ นั่นแหละ ไม่รู้จะเอายังไงครับ ยังไงก็เม้นบอกกันด้วยนะครับ เผื่อผลเลิฟมันดีนะครับ แต่ว่าที่คนอื่นเขาเอามาตบผมอ่ะ แรงนะ ผมว่ามันแรงนะครับ ดีเลยแหละ แต่ผมว่าการเคลื่อนที่มันน่าจะช้านะครับ เนี่ย ผลแสงนี่มันไวนะ เคลื่อนที่ข้ามเกาะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างเงี้ย นะครับ มา ต่อกันเลยครับ หลังจากที่เราเอากุญแจมานะครับ เราก็ มาที่ตรงนี้ ด้านล่างนี่นะครับ ที่เรามาเอาฮาคินะครับ นี่ เราก็ใช้กุญแจนะครับ มาเปิดห้องนี้ นี่ ปึ๊บ เปิดเลย โอเค นี่ครับ สู้กับ พลเรือเอกอาโอคินะครับ คุซันนะ เราได้สู้กับคุซันนะครับ นี่ปาดไปเลย อุ๊ย มันก็ ตีไม่แรงนะ เฮ้ย แต่ว่ามันเวล700ว่ะ ผมว่ามันก็ตีไม่ได้แรงอะไรมากนะ ผมว่า สำหรับความรู้สึกผมนะครับ ไม่แรงนะ ไม่แรง ไม่แรง ไหวอยู่ ไหวอยู่ แค่นี้ไหวนะครับ ไหวชิว ไหวชิว เนี่ย ไหวชิวเลย เฮ้ย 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 น้ำแข็งเหรอ ใช้ผลน้ำแข็งเหรอ เฮ้ย เกือบ นี่ยังไงล่ะ โดน นี่ โดน skill bug เรา นะครับ ปึ๊บ กด X เลย มา มาเลย เอ้ย เอ้า โดนแช่ ไลเล่ เป็นไงเล่า กระจกยาตะ เตะเน้นๆ อุ๊ย อุ๊ย โดนแช่ สร้อยลูกปัดยาซาคางิ มา ไลเล่ เอ้ย ลำแสงแห่งความรักเราโดนแช่อีกแล้ว เตะไปหนึ่งที มาดิ แล้วก็สกายบีม เอ้ย มันแช่ทัน เตะไปอีกหนึ่งที มา เดี๋ยวจะปิดฉากด้วยท่าเท่ๆนะครับ นี่ เอ้ย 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 กระจกยาตะ เน้นๆครับผม ไปแล้วนะ ลุงเล ลุงเลลี่ ไว้เจอกันใหม่นะครับ นู่น ไปพบกันใหม่ โลกหนึ่ง <laughs> เศร้า เรามีความทรงจำอยู่กับโลกนี้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า เราใช้ชีวิตตั้งแต่ เริ่มนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านมากี่ EP นี่น่าจะ EP ที่ 8 ที่ 9 นะครับ ถ้าว่าลงหมัดสายฟ้าไปก็ EP ที่ 8 นะครับ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับ โอ้โห 9 EP เราได้ไปโลกใหม่แล้ว ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ มาคุยกับนักสืบนะครับ โอ้ น่าสนใจมาก เขาคิดว่าสวานอยู่ ในทะเลที่2ฉันมีกัปตัน เขาจะมาพบคุณที่ Middle Town ขอให้โชคดี ไปครับ ต่อไปเราไปที่เกาะกลางนะครับ เกาะกลางแถวไหนวะไอผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกาะนะครับ ได้แค่บินไปเรื่อยๆนะผลแสงเราบินไวอยู่แล้วนะครับ เนี่ยผลลักอะผมจะเอาไงดีวะ <laughs> 3 ชั่วโมงมารีครั้งหนึ่งไงประเด็นน่ะ เอาไงดีวะผลลักผลลักผลลักผล love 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 อ่ะมาเดี๋ยวเราไปสุ่มผลอยู่ที่โลก2ดีกว่า โอเคครับมากันแล้ว ได้ยินเขาพูดนักพูดหนานะครับโลก2นี่ สุ่มผลดีนะครับผลดีๆออกบ่อยไปสักหน่อยครับไหนลองดูดิ โอเคไปเลย โยมาแล้ว Holy shit มาโลก2ครั้งแรกครับโว้ สุดยอด ขอเซลฟี่หน่อยได้ป่ะ ต้องขอเซลฟี่หน่อยนะครับ โอเคครับมาแล้วเซลฟี่เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห แล้วที่ไหนคือที่ไหนวะเนี่ย Holy shit โว้แปลกตามากครับอันนี้ไอ้พวกนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้นี่ไง quest เราน่าจะให้จัดการพวกนี้นะครับเวล700เท่าเราเลย โยโยโย่ สวัสดีเดี๋ยวเราไปหาที่สุ่มผลกันดีกว่านะครับ ที่สุ่มผลอยู่ไหนนะ แต่ละคนค่าพลังน่าจะเฮ้ยนี่ไงสุ่มผลครับ โย อันนี้คือนี่ไงเราเขาเรียกอะไรนะ อะไรวะคาเฟ่ว่าอันเนี้ย เชดอันนี้ซื้ออะไรเนี่ยขายอะไรเพื่อน ออร่า ออร่าอ๋อสีเหรอ สีของออร่าอะไรอย่างงี้เหรอโอ้ต้องใช้เงินสี ไอ้นี่นะ ต้องใช้เงินม่วงป่ะเขาเรียก โย่แปลกตาจัดครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดีกว่าไหมเรา สุ่มผลเลยไปครั้งแรกครับที่เรามาที่โลก2ครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลกัน ว่ามันจะดวงดีหรือเปล่านะครับไปกดเลยครับเท่าไหร่เนี่ย120,000โอ้โหโคตรแพงไป จัดเลยครับ เฮ้ยคนดู ดูดิ เฮ้ย นั่นมันเจ้าทะเลนี่หว่า แล้วใครมันไปสู้กับเจ้าทะเลวะน่ะ เฮ้ยเวอร์ เวอร์จัด เดี๋ยวผมรอ stamina ผมก่อนโอ้โหนานขึ้นเหลือเกินนะครับ อยากไปดูใกล้ๆแล้ว แล้วเราจะโดนมันตบเปล่าวะ ไปลองไปดูหน่อยลองไปดูหน่อย โว้ว โคตรโหด โอ้ยเอ้ยเอาตกน้ำ ขึ้นไม่ได้ปิดฮาคิก่อนมองไม่เห็นเนี่ยเฮ้ย มาเพื่อนมา บวกมาเลยบวกมาเลยเพื่อน บวกมาแอดมา แอดมาเลยผลมืดว่ะ ผลแห่งความมืด500,000ว่ะ เอา ผล diamond ไปไหมเพื่อน600,000ผล diamond ไปเลย โอ้โหมันมีแล้วว่ะ ผลทรายโอ้โหมันมีแล้วว่ะน้ำแข็งว่ะ เฮ้ยเอาดี เอาดีผลแห่งความมืดกับผลน้ำแข็งครับ ความมืดกับน้ำแข็งเหรอ ความมืดกับน้ำแข็ง เอาดิ เอาดิลองดูครับสักครั้งหนึ่งลองเทรดดูครับอย่างน้อย300,000เราได้มา500,000ก็น่าจะดีอยู่ เวอร์ ได้แล้ว นี่ไง แลกกับผลน้ำแข็งนะครับแต่ผลน้ำแข็งมันก็ดีกว่าจริงๆนั่นแหละ มันน่าจะดีกว่าผลแห่งความมืดอยู่แล้วนะครับผลน้ำแข็ง โอเคครับก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับหายากนะถ้าเราไม่มีผลปีศาจที่มันแบบเทพๆกว่านี้นะครับอย่างน้อยก็ผลอะไรวะผลพระนะครับผลพระนี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอย่างน้อยก็แบบพวกแบบ ผลเสือ ผลแพงๆอ่ะราคาหลัก2 ล้านนะครับราคาหลักล้าน2 ล้านอ่ะประมาณนั้นนะครับมันถึงจะมีคนแบบเทรดด้วยมันถึงจะคุ้มนะครับ นั่นแหละก็ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายเราก็ได้มาโลก2แล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะที่รับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YuttJung ด้วยไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบายครับผม